สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามานิเทศติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาค่ะ
เชิญรับชมกิจกรรมได้เลยค่ะ
วันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง มอบหมายให้ ดรณัฐยศบุญสด และคณะศึกษานิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตามโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนร่วมพัฒนาในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้มีการลงพื้นที่นิเทศติดตาม โรงเรียนในโครงการในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ เพื่อศึกษาผลการดำเนินโครงการ ผลการนิเทศติดตาม การวางแผนพัฒนา ปรับปรุงประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการ จังหวัดสุรินทร์มีจำนวนทั้งสิ้น สี่ โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง จำนวน สาม โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง จำนวน หนึ่ง โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ครั้งนี้เป็นการดำเนินการนิเทศติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ เพื่อศึกษาผลการดำเนินโครงการตามกิจกรรม ตลอดจนประเด็นความต้องการการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และระบบบริหารของโรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ผลการตรวจเยี่ยมความสำเร็จที่เกิดขึ้นใน ห้า ประเด็น หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการศึกษา สอง ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน สาม ด้านผู้เรียน สี่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และ ห้า ด้านการมีส่วนร่วม ถือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกฝ่าย โดยมีการพัฒนาการประเมินสมรรถนะและความสามารถทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะอาชีพของผู้เรียน ส่งผลต่อการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทยและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ นักเรียน หนึ่งคน หนึ่งอาชีพ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
เราจะไปสัมภาษณ์คุณครูและผู้เรียนกันนะคะ ว่าได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูคะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการเข้าร่วม โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาครั้งนี้คะ
อ่าได้ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ โดยเฉพาะโรงเรียนและชุมชนนะคะ คือเรามีการปลูกผัก มีการเพาะเห็ด และเราได้นำไปขาย ในโรงเรียนก็จะทำเป็นอาหารกลางวัน ส่วนในชุมชนก็จะอ่าได้รับอ่าผักและได้ซื้อขายในราคาที่ไม่แพง แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยค่ะ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วสำหรับคุณครูได้อะไรบ้างคะ
อ๋ ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะทางโรงเรียนมีชัยที่ให้เรามีส่วนร่วมในการเข้าโครงการนี้นะคะ ได้หลายอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสิ่งที่เราไปนำ ไปพัฒนามาเราเอามาต่อยอดให้กับลูกๆของเราที่สำคัญนะคะ เรามาต่อยอดกับตัวของเราเอง ซึ่งตอนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบการเกษตรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ชอบและเราได้ไปต่อยอดที่บ้านโดยการทำโคกหนองนาทำสิ่งที่เราเรียนมา แล้วก็อบรมมาเอาไปใช้ต่อในยอดของโครงการ ร่วมพัฒนาที่เอาไปใช้ที่โคกนะคะ ตอนนี้เป็นโคกที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของอำเภอรัตนบุรีค่ะ
ค่ะคุณครูขาได้อะไรจากการเข้าร่วมโรงเรียนร่วมพัฒนาในครั้งนี้บ้างคะ
ครับสำหรับ โรงเรียนนะครับ พอได้เข้าร่วมโครงการในสิ่งที่เราได้ก็คือ คือเรามีโครงการที่ที่ดีสำหรับโรงเรียนของเรานะครับสำหรับชุมชนก็คือชุมชนก็จะมีรายได้จากการที่สามารถจะกู้ยืมจากแหล่งเงินทุนของของโครงการนี้เอาไปใช้ในการ
ค่ะ
พัฒนาชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้หมุนเวียนแล้วก็ คือมีดอกเบี้ย
มีธนาคารโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
มีธนาคารโรงเรียนด้วย
ก็ถือว่า
แล้วแล้วเงินก็ใช้จ่ายในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนได้ร่วมกิจ
ถูก
กิจกรรมนี้ด้วย
ถูกต้องครับว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ดีมากสำหรับสำหรับโครงโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะครับ
ว้าวเยี่ยมไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะอ่านักเรียนได้อะไรคะจากการเข้าร่วมโรงเรียนร่วมพัฒนาคะ
ผมได้ความรู้ทางการเกษตร เช่น การปลูกผักโดยไม่ใช้ดิน ซึ่งใช้ระบบไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นระบบน้ำวน ซึ่งใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ปริมาณผลผลิตที่มาก และการผสมปุ๋ยคอก และยังมีการปลูกต้นไม้และพืชผักต่างๆ โดยใช้ดิน ซึ่งผมได้นำความรู้ที่คุณครูสอนมาไปปฏิบัติใช้อยู่ที่บ้าน เพื่อให้ ชุมชนได้พัฒนาในการปลูกผักที่มากขึ้น
ความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดค่ะ แล้วก็ทำแบบว่าทำยังไงถึงจะได้กำไรถึงจะไม่ขาดทุนค่ะ แล้วอีกอย่างหนูเคยขายแซนด์วิชใช่ไหมคะ หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำแซนด์วิชด้วยค่ะ และอีกอย่างเสาร์อาทิตย์หนูเอาไปต่อยอดทำที่บ้านค่ะ ซึ่งได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณโรงเรียนมีชัยพัฒนา
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองท่านประยงเรารักจันยา
และท่านศึกษานิเทศทุกท่าน
ครับ